ครับ <laughs> หมาป่า <laughs> หมาป่าครับ ฮะเออน่าจะรู้จักเนื้อหลังตูแล้วหอเสื้อนี่จะรู้จัก อ่าวิ่ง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  อืมไป จับมือครับ โอ้เสียงจับมือไอ้แม่ตาเลยไม่กลัวหรอกลูกลูกวิ่งวิ่งวิ่งไม่เป็นไรหรอกอ่ะวิ่ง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 เลย อ่ะขึ้นข้างบนก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวรถก็มาชน เดี๋ยวรถก็มาชน จอจอหนูช่วยจานอ่ะ <laughs> ไป ไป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 หน่วยไปหมังลูต่อก็กูไล่น่ะ เอาไปหมังลูต่อก็ลูกเออ ไปมานี่ลูก อ่าวิ่ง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 เร็ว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  ไป ไปครับ อืมเพลงเมาเมา เออเมาเมา ไป ไป
โอ้เขาอยู่ไม่หนูหรอก
อืม เออรถมารถมา อยู่นี่ก่อนโอ้รถไปแล้วลูกไป
ไปลูก
อืมรถไปแล้วไป ไปครับ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีโอ้เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
อืมเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวดูนะ
ระวังตกลงล่องนะลูกนะตกนะตกนะไป
ดูนะ
ลงข้างล่างก็ได้ลูกลงข้างล่างครับมา ไปลงข้างล่างเลย โอ้โหโอ้โหอืม อืมใช้มองเมา เอาลงข้างล่างครับลูก โอ้โอ้เก่งเก่ง ครับ <laughs> หมาป่า <laughs> หมาป่าครับ ฮะเออน่าจะรู้จัก เนื้อหลังตูแล้วหอเสื้อน่าจะรู้จัก อ่าวิ่ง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  อืมไป จับมือครับ โอ้เสียงจับมือไอ้แม่ตาเลยไม่กลัวหรอกลูกลูกวิ่งวิ่งวิ่งไม่เป็นไรหรอกอ่ะวิ่ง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 เลย อ่ะขึ้นข้างบนก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวรถก็มาชน เดี๋ยวรถก็มาชน จอจอน้อยช่วยจานอ่ะ <laughs> ไป ไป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 หน่วยไปหมังลูต่อก็กูไล่น่ะ เอาไปหมังลูต่อก็ลูกเออ ไปมานี่ลูก อ่าวิ่ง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 เร็ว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  ไป ไปครับ อืมเพลงเมาเมา เออเมาเมา ไป
โอ้ตอนนู้นก็คงยิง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 คงฮัลโหล
ไป
โอ้เขาอยู่ไม่หนูหรอ
อืม
โอ้ ยิงคงยิงคง อืมอืม
เออรถมารถมา อยู่นี่ก่อนโอ้รถไปแล้วลูกไป
ไปลูก
อืมรถไปแล้วไป ไปครับ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีโอ้เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
อืมเดี๋ยวมาดู
ระวังตกลงล่องนะลูกนะตกนะตกนะไป ลงข้างล่างก็ได้ลูกลงข้างล่างครับมา ไปลงข้างล่างเลย โอ้โหโอ้ อืม ฉันมองมา เอาลงข้างล่างครับลูก โอ้โอ้เก่งเก่ง ไปแล้ว ระวังนะลูกนะระวังตกนะไม่ต้องไปใกล้ๆนะ ตกนะตกนะ ตกนะครับ มามามา มาครับ ไอปี้ไปไกลๆแล้วลูกมา เร็วๆ อืมไป ก็ใช่ปี้ไปแล้วปี้ไปแล้วเร็วๆเร็วๆ พี่ไม่รอแล้วนะไป เร็วๆ ไปพี่ไม่รอแล้วนะแม่ก็ไม่รอแม่ไปแล้วนะ ใช่ ไปครับ โอ้อันนั้นเอาไม่ได้ลูกขยะนะโน้ใครบอกให้เธอเอานะไปเขาเอาขยะมาทิ้งนะไม่เอา อันนั้น อันนั้นเป็นขยะนะลูก เดี๋ยวมันบาดมือแล้วเลือดไหลเลยนะ แม่ส่งไปโรงพยาบาลเลยนะอันนั้นมันเป็นขยะนะลูก เขาเอาขยะมาทิ้งนะเธอไม่กลัวเหรอ ฮะ โอ้พี่ทำอะไรไปดูสิ ไปไหน แม่ไปแล้วนะ ไปไหนอ่ะ ไปไหน แสง แม่ไปแล้วนะ มา เอาดอกไม้เหรอลูก มา เร็ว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 พี่ไปแล้วเร็วเร็ว แน่แม่ไปแม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแม่ไปแล้วนะ เร็วเร็ว เร็วครับรถมาลูก รถมาหน้ามา มาครับไม่มาแม่ไปแล้วนะ มารถมานะลูก มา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 แม่ไปแล้ว เร็ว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  ด้วยพี่ไปแล้วนะพี่ไม่รอแล้วนะไป <laughs> เอาลุกขึ้นลุกขึ้นเก่ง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 ยืนเลยยืนเลยลุกขึ้นโออุลตร้าแมนยุกยืนขึ้นเลยเร็วเร็ว อุลตร้าแมนยืนขึ้นเลยยืนไม่ไหวหรอลุกเลยหนึ่งสองสามนะเร็วเร็วหนึ่งสองสามลุกขึ้นครับ อ้าวต่อไปต้องดูดีๆนะเออเออเอาขี้ฝุ่นออกก็ใช้อุลตร้าแมนอยู่หน้าเสื้อไงเก่งๆแล้วอ่า อ่าดูดูเท้าด้วย
เอาละเราจะทำตรงนี้
ไปอ่ะ
แต่มันดูเท่าเลย
เออเซ็งไม่ดูเท้าเลยนะ
เราให้รถตรงนี้เนี่ย
ใช่ ไป
เราแค่ปฏิญา
อ่า
ก็หัวเด็กเลย
ใช่
เราไม่ทำให้
เออจับมือ
เสียก็ลงก็ลงอีก ก็ลงอีก
ไปใช้ก็สิไปปี้ไปแล้วนะไป
ก็นี่
อะไรกัดอีกอะลูกฮะ อะไรกัดอีก อะไรกัดเซ้งอีกน่ะไป ไปไม่เล่นไปไปไปดูซิพี่รออยู่นั่นน่ะ ไป
จะไม่ไปเลย
อืมพี่รออยู่น่ะ เอาไปแล้วพี่อ่ะไป เซ้งมาแล้วครับไป อืมเซ้งมาแล้วครับ ไป โอ้รถมาลูกรถมารถมาขึ้นข้างบน น่ะใช่หลัว
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
รถมา โอ้ย โอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวรอรถไปโอ้รถไม่มานี่นารถเข้าบ้าน
ข้ามบ้าน
อ่ารถจะไปบ้านนะไป มา อ่ารถไม่มาหรอลูก ไป อ่ารถไม่มาหรอก
บายบาย
บ๊ายบาย
บาย
<laughs>
โอ้ยกลัวรถกลัวรถ เดี๋ยวจะเอาไป
อืมไม่ใช่แมวลูก
เนี่ย
อืม แมว
เนี่ย
แมว <laughs>
โอ้
โอ้
เมียวอยู่นี่
อ่ะระวังนะเดี๋ยวงูกัดนะ ใช่ไหมลูก
เมียวเมียวเมียวอยู่นี่นั่นน่ะ
<laughs> แมวกินข้าวยัง
แมวมากินเลย
แมวไม่กินหรอลูกผักแมวไม่กินแมวกินข้าวครับ
แมวกินข้าว
เออ ย่ามันไม่กินหรอลูก
เย่
ไป
ไป
สองสี่ไป
ไป โอ้ไป ไป ปิ้นบังเร็ว ปิ้นบังเร็ว
ไม่มีบาฟอร์แล้วลูกไป
ปิ้นหมดต่อเนาะเท่จั่วเท่จั่ว
รถมานะลูกนะ ไม่มีแล้วรถบาฟอร์ดไปแล้ว
ไป
ไป เดี๋ยวแม่พาไปดูหมุนหมุนไป ใช่หมุนหมุนอยู่โน่นน่ะไป ไป แมวไปไหนแล้วครับ
หัวละ
แมวไปไหนแล้วครับเนี่ยลูก
ไป เออ โอ้โอ้ย
ไปไปไปไม่เอาลูกไป ไป ไป
ไป
อืม อุ้ยอุ้ย เจอก็จะไปไม่ไปโอ้ ไป มาทางนี้เรา <laughs> เราไปดูหมุนหมุนโน่นลูกหมุนหมุนอยู่นี่ เออหมุนหมุนอยู่นี่ลูกหมุนหมุนอยู่นี่ หมุนอยู่โน่นมา ขึ้นข้างบนกันไป อืม ระวังนะดูด้วยนะดูด้วยนะ <laughs> ดูด้วยนะ ตกนะตกนะตกนะเดินดีๆนะดูนะโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ ใช่พ่อลูกใจเขาจอหน่ะกูสังอ่ะอืม ใช่พ่อมน้องเจ้าตัวจอชัว Ờ do mà rong cho cỡ. Ừ. Bye. Xéo có mà tôi chụp thầu từ mà tôi khởi bao giây của hả?
Ừ ừ,
ไปไปไปดูหมุนหมุนไป ไปหมุนหมุนอยู่ตอนหัวไปอ๋อไม่ไปแล้วนะ อ่า ไปไผ่พี่ไปดูเอาอ่างเนืองนองไปเอาอ่างเนืองนองอยู่ไหนน่ะ ฮะเอาอ่างเนืองนองอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไป
Nó nói cho tụi khách tôi
เนาะ
nó mất lấy lệ để tụi khách họ thì tụi nó sao mà tụi khách cũng lệ lúc
ใช่อย่าสักทีโลนะใช่ชิตัวห้าวหนาว
Ừ cô tám là tiền thế.
แต่ถอนใช่มาอ้วกกูเราป้าจะมันเตะเหล่าหอเสื้อ
Ừ ừ
<laughs> ไป
Sinh có lưới à tụi chế nhà tụi sinh
<laughs> เส้นเป็นใช้เตาเป้าเหรอ
sinh ba mấy nải ba mấy nải
ปู่บอกว่าบ้านอยู่ไหนนะลูก
ba mấy nải là
โอ้อันนั้นเอาไม่ได้นะ อันนั้นเอาไม่ได้นะ ก็หนีเยอะแยะเลยนะไม่เอานะไป ไปแม่ไปดูหมุนหมุนแล้วนะไปเราไปดูเอาอ่างนึงนองน้ำเยอะแยะที่โน่นเลยไป
Ừไป
อืมอันนั้นสกปรก ไป
อะไรสุกสุกสุก
มาทางนี้สิลูกมาทางดีๆสิมา
นี่โยมาหมดรถนี่
<laughs>
นี่มาหลังไปหลัง
ไป ก็ใช่พี่ไปแล้วแล้วพี่ไปพี่ไม่รอแล้ว
ข้อมันคือปุ๊บใหม่ๆมันคือปุ๊บต้องว่าเถอะไปจ้าหอ
ก็อย่าอ้วนจะเจ๊ตรงหอ
อืม
那是要不我知道做配喏
อืม
ก็ใช้ลงหนูให้กี่ช่างหอน่ะเจ้าหนูอีลูหนูอีอีล้านเจ้าละฮะ
โอ้ฮัลโหล
อืม ใจหนูไอ้ชื่ออยู่หนูขออีล้านอ้อซื้อชงหนู เฉพาะชงหนูเกี่ยวซื้อตัวอีล้านเจ้าฮะ
อืมโอ้โห
อืม แมวอ่ะลูก ไม่ต้องไปอ่ะไปดังงูมา แล้ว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 
ไม่นอนเดี๋ยวไม่นอนต่อ
โอเคโอเค ไป
ต่อเนาะสักไม่นอนต่อต่อต่อ
ไปแมวไปแล้วไป
ไม่นอนต่อแล้วเดี๋ยวไม่
ไป แค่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  แค่
ไม่นอนต่อเนาะ
อืม
ไม่นอนต่อต่อต่อ อืม ไม่นอนต่อต่อต่อโอ้ โอ้มันไม่นอนต่อก็จะไม่นอนที่จ้องต่อก็ ไม่สุดเลยจ้าไม่นอนที่จ้องต่อก็ อ่าสิ กูไก่กูไก่กูไก่เนี่ยต่อก็
ปอเซ็งมาอยู่กับปอเซ็งนอกหมอมาเจ้าปอเซ็งตอนจีอ๋อล่อมามึงเจ้ามาปอเซ็งนอกหมออะ
Ừ, đang go đinh go đinh go ít tu đinh go ít tu Để mình nong tao có. Đang còn đang có. Ừ, yang thằng ừ.
Cho nó trái nó nữa quá trái u quá giờ ít lan o xưa có sẽ xong nó có khương kia ít lan trâu.
Nó
Ừ, kỳ chăng.
Hãy nó hồng nó cái nào.
Ừ, bố cho vô anh đây tao nó có ít lan o.
Chua lo nó lại hò.
Ừ,是做比老来nó嘞。 À, เช็ดเท้าเช็ดเท้า
Ê,
จะชอบคน
long lo nó thì nó lên lo lo chua chua nó e nó chỉ nó nó nó
เออbố mua ô nhà kỳ nhà lại kỳ hồn trôn răng nữa.
โอ
อีล้านอีล้านเจ้าเอาเอาใส่ใส่ลูกอ่ะมาเช็ดเท้าไหมอ่ะเช็ดอืมเอาเช็ดเสร็จหรือยังอ่ะเช็ดเสร็จแล้วก็ไปใส่รองเท้าไปอ่า
้ Ừ.
อืม
Nó nó
ไปอืม
nó
ยังมั่วยังเขาจ้องกี่เรื่องจ้างเขาสิ
cha lì nó nè sọ sọ mỗi khi nó ra là do
是墨多菜哈呢，
mà nó không nó
嗯。โอ้น้ำเยอะๆระวังตกลงไปนะลูกไม่ไปนะไม่ไปนะตกลงไปนะ
ô nắng nữa
ไปโอ้น้ำไป
vô nắng nè
น้ำน้ำเนี่ย
ô
แต่ตายอยู่มั่วอ่างเออยู่อัวอยู่เสื้อจีตังเบาหนัวนะเหาะ
ừ
ซื้อเราเสงไงไร
tu ná tu ná tu ná ô lô sâu tu lô sâu
ไป ไปพี่ระวังนะตกนะ
ô ít chú ở lên tê ở lên ít nhiều ở lên tê ở lên ô ô có tù á tù ná ná ừ
โอ้งูมีไหม
ô
อ่าดูซิมีไหมอ่ะ
ừ
อ่ามีไหมนะ
ô của ngu nè ngu nè
<laughs> งูมีไหม
บ้านมีรวยว่า
<laughs>
เรียกว่า
งูไม่มีเลยครับนี่สิลูกไอ้เส้ไอ้เส้อีหายหวาเดไอ้เส้จะเลยหาโลดแล้วกูต้องหายชื่อตันสุมีญญอแต่หาลูตัวก็รองจะหาลูตัวก็รองแต่มีญนอแต่จะมีญนอเก่าโลแต่
ờ hà lấy này họ
หนู เออหนูหาไล่แต่หนูจะจะหาหรืออย่างอ่ะ
ừ nó hết chị
อ่ะมามามาเดี๋ยวเช็ดเช็ดเท้านี่แล้วก็ใส่รองเท้าไป อืมเจ็บเจ็บมากก็ใช้รองเท้าแม่ดูสิ แม่ดูสิ ไหน กันนี่กัดไหน ไหนดูสิลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นแม่ดูก่อน ไป ลุกขึ้นแม่ดู เดี๋ยวแม่ดูให้ ไหน
เจ็บมากเลย
เจ็บมากเลย แม่ดูสิไหนแม่ตื้อตาไม่ต้องไปที่นั่นน่ะ เดี๋ยวแม่ดูสิ
Anh nói là luôn nhóc từng
คนนี้ที่
อืม
ô là cứ của hả có
เจ็บ
ไหน
thế mà nhà
ไม่ก็ค่ะ
vô thì nhỏ khoảng
เอออืม
tàu ô tàu có nụ họ
เออ
vô thì nhỏ khoảng thì
อืมไปใส่ลง
cụ sang
หายลง
giờ sang rồi
ไป
lúc này chơi mà có thể chơi được họ
ยอมา
đó cứ.
ไป
Ba.